ขอบคุณมากนะที่ช่วยอามิงถ่ายคลิป
ฮัลโหลอามิง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิงจะมารีวิวไอเทมที่น่าสนใจมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่สายห่วงค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ mibro Kids Smart Watch Phone Z five ค่ะ นาฬิกาสำหรับเด็กที่ไม่ใช่แค่น่ารักนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยยังสามารถโทรเข้าโทรออกวิดีโอคอลได้ค่ะ สามารถใส่ซิมได้นะคะ แล้วก็สามารถที่เราจะดูตำแหน่งลูกหรือว่าหลานของเราได้ค่ะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนแชทในกลุ่มครอบครัวก็ได้ค่ะ สามารถตอบข้อความได้ส่งสติกเกอร์ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขามีโปรแกรมสุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็มีโปรแกรมออกกำลังกายเบื้องต้นด้วย น่าสนใจมากๆค่ะ ตัวนี้นะฟังก์ชันให้มาเยอะขนาดนี้แต่ราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันเลยว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง ภายในกล่องนะคะก็จะมีตัวเรือนนาฬิกา mibro Kids Smart Watch Phone Z five ค่ะ สายชาร์จ คู่มือการใช้แท่งพลาสติกค่ะสำหรับจิ้มถาดซิมนะคะ ตัวเรือนนะคะจะมีสองสีนะ จะมีสีชมพูค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตัวนาฬิกานะคะจะมีหน้าจอสัมผัสแบบ เอช ดี ค่ะ ขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ซึ่งจะเห็นชัดเจนมากนะคะ แม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่กลางแจ้งค่ะ ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายซิลิโคนนุ่มๆ ยืดหยุ่นดีมากค่ะ ดูแข็งแรงแล้วก็เป็นวัสดุที่ปลอดภัยไม่ระคายผิวเด็กๆนะคะ แล้วก็มีรูสำหรับปรับสายมาให้เต็มสายเลยค่ะทำให้เด็กๆนะคะ สามารถสวมใส่ได้ตามความเล็กหรือว่าความใหญ่ของข้อมือได้เลยค่ะ ส่วนตรงด้านข้างนะคะจะเป็นปุ่ม power ค่ะ และตรงช่องเล็กๆข้างๆเนี่ยจะเป็นลำโพงค่ะ อีกฝั่งนะคะจะเป็นถาดใส่ซิม ถ้าจะแกะออกมาใส่ซิมเนี่ยก็ใช้แท่งพลาสติกตัวนี้นะคะแงะถาดซิมออกแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่ซิมลงไป ตัวกล้องนะคะเขามีมาให้ถึงสองตัวค่ะ จะมีกล้องหน้าตรงนี้นะคะ ที่เวลาเราวิดีโอคอลคุยกับลูกเรานะคะ หรือว่าหลานเราเนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องหลังที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ เราเนี่ยเอาไว้ดูรอบๆตัวลูกเราหรือว่าหลานเราเนี่ยได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ตรงข้างๆของกล้องเนี่ยก็จะเป็นไมค์ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้ความจุมาที่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ห้า วัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานอะไรเขาเยอะแยะนะ เขาสามารถอยู่ได้ สิบสอง วันเลยค่ะ ระบบของเขานะคะ ระบบตัวนี้เนี่ยเขารองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปทดสอบอะไรกันนะคะ เรามาลงแอปพลิเคชันของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจากดาวน์โหลดแอปก่อนค่ะ จากนั้นก็ลงทะเบียนแล้วก็กดเปิดนาฬิกา นาฬิกาเนี่ยจะแนะนำให้เราใส่ซิมค่ะ ก็ใส่ซิมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะใส่ที่หลังก็ได้ แล้วก็ทำตามระบบไปเรื่อยๆนะคะ เขาว่าจะมีบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะ พอเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็มาใส่ข้อมูลของเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่จะใส่ในส่วนของบ้านที่อยู่โซนโรงเรียนต่างๆ ค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ ภายในแอปนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราใช้งานค่ะ สามารถดูตำแหน่งได้ สามารถติดตามรอยเท้าลูกได้ว่าวันนี้เนี่ยเขาว่าไปที่ไหนมาบ้าง มีหยุดแวะจุดไหนบ้างนะคะ สามารถกดโทรหาลูกได้ง่ายๆในแอปค่ะ มีฟังก์ชันการโทรมาให้ ลองฟังเสียงการพูดคุยคร่าวๆของมิ้งกับหลานมิ้งดูนะคะ
ฮัลโหลเอวา
ฮัลโหลอามิง
เอวาอยู่ไหน
อยู่ตรงสะพาน
โอเค เดี๋ยวอามิงไปหาอามิงจะตาม จี พี เอส ไปนะ
โอเคค่ะ
แล้วก็สามารถวิดีโอคอลได้ค่ะ โดยกดไอคอนวิดีโอคอลได้เลย
ฮัลโหลอามิง
ฮัลโหลเอวา ได้ยินเสียงอามิงชัดไหม ไหนเอวาคุยกับอามิงหน่อยสิ
หนูชื่อว่าเอวา
ขอบคุณมากนะที่ช่วยอามิงถ่ายคลิป
โอเค
ค้นหานาฬิกาได้ เลือกค้นหานาฬิกา แล้วมิงก็จะกดตกลงนะคะ นี่เห็นไหม มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างค่ะ ในไอคอนดูการจัดการนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันให้ดูหลายฟังก์ชันเลยค่ะ สามารถตั้งค่าได้ มีโหมดโรงเรียนแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดตั้งค่าได้เลยค่ะ เขามีคำอธิบายมาให้อ่าน ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยง่ายมาก สามารถจัดการครอบครัวได้โดยเครื่องนี้นะคะ มิงอาจจะสมมติว่ามิงเป็นคนดูแลนะ มิงก็สามารถ add คนในครอบครัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาในกลุ่มได้ค่ะ ทำให้คนที่ add มาเนี่ยสามารถเช็คสถานะต่างๆของเด็กๆได้นะคะ โทรหาได้ แชทคุยได้ค่ะ และก็ตั้งโซนความปลอดภัยให้เด็กๆได้ด้วยนะคะ ทั้งโซนทั่วไปค่ะ โซนโรงเรียน ถ้าเด็กๆไปโรงเรียนสายเนี่ย หรือว่ายังไม่ถึงโรงเรียนนะ เขาว่าจะมีการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ตั้งโซนอันตรายได้ด้วย เขาเนี่ยจะเตือนเรานะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยเข้าสู่โซนอันตรายที่เราตั้งไว้ค่ะ มีแจ้งเตือนด้วยว่าเด็กๆเนี่ยออกจากโซนความปลอดภัยนะคะอะอย่างมิ้งนะ เขาจะแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์เวลาที่หลานมิ้งถึงบ้านค่ะ ทำให้มิ้งอุ่นใจนะคะว่าอ๋อหลานเนี่ยอยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วค่ะ และก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ ให้เราตั้งค่าเลยค่ะ ยังไงอ่ะก็ลองเข้ามาตั้งค่าดูนะคะ ทุกอย่างไม่ยากเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูฟังก์ชันของในส่วนนาฬิกากันบ้างค่ะ ถ้าปัดซ้ายนะคะ หรือว่าปัดขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มลัดนะ จะวนไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาหมดตรงนี้นะ เขาก็จะวนมาที่หน้าปัดค่ะ นี่พอเราเข้ามาใน Message นะคะ ก็จะมีจาก Family Group ค่ะ อันนี้อามิงมิงตั้งเป็น Head ไว้นะ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนด้วยนะคะ หลานมิงก็จะส่งข้อความให้มิงนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมิงจะกด นี่ อันนี้มิงส่งให้หลานมิงนะ
อามิง มารับหนูเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นจะโดนตู้
นั่นไง เห็นไหม หลานมิงแสบไหม
อามิง ต้อง
มีโหมด Step Counting ค่ะ หรือว่าการนับก้าวของเด็กๆค่ะ และที่มิงอ่ะชอบอีกอย่างของนาฬิกานี้นะคะ มีโหมด Exercise ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยได้ขยับร่างกายนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันดูแลสุขภาพเบื้องต้นด้วย เช่นวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ ก็จะมีการวิ่งการเดินนะคะ มีอยู่ประมาณ ห้า ชนิดกีฬาเลยค่ะ อย่างการวิ่งหรือว่าเดินเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ gps ได้ด้วยนะ และก็มีโหมดการโทรค่ะสามารถโทรเข้าโทรออกโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้ หรือว่าโทรผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ ถ้าปัดด้านบนลงมานะ ก็จะมีไอคอนเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ และนี่นะเขายังมีอีกหลายไอคอนเลยนะคะ ก็ลองตั้งค่าใช้งานดูนะ คราวนี้นะ ถ้าปัดจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีโหมด Camera ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดถ่ายภาพค่ะ ซึ่งเวลาที่เขาถ่ายภาพหรือว่าคลิปเนี่ย ผู้ปกครองที่ดูแลหลักเนี่ยสามารถเช็คได้ด้วยนะ ว่าลูกของเราเนี่ยถ่ายภาพอะไรมาค่ะ ถ่ายคลิปอะไรมาบ้าง ซึ่งเขาเนี่ยจะ sync กับโทรศัพท์ของผู้ปกครองค่ะ ภาพกล้องหน้านะคะจะเป็นแบบ เอช ดี ค่ะ ซึ่งชัดพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นวิดีโอคอลนะคะ เอาไว้คุยกับหลานหรือว่าลูกเรานะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะ ชัดแบบ เอช ดี นะคะ ส่วนกล้องที่อยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งนะคะ จะชัด สองล้านค่ะ สามารถดูบรรยากาศรอบๆที่ลูกเราอยู่ได้นะคะ มีอัลบั้มภาพนะคะ กดเข้าไปดูเนี่ย ก็จะมีภาพถ่ายนะคะ ที่ถ่ายขึ้นจากเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหลายฟังก์ชันเลยนะคะ ก็ลองเข้าไปตั้งค่าดูได้เลยนะคะ บางอย่างเนี่ยต้องตั้งค่าจากแอปในโทรศัพท์ของผู้ปกครองนะ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้นะคะ เข้ามาเลือกใน Dial Shop ตรงนี้เลยค่ะ หรือจะเข้าตรงหน้าปัดหน้าแรกก็ได้นะคะ โดยการกดค้างไว้ที่หน้าปัดแบบนี้ค่ะเราอ่ะก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ค่ะ ซึ่งเด็กๆอ่ะเขาสามารถเปลี่ยนเองได้นะ หลานมิงชอบมากนะคะ เพราะว่ามีหลายหน้าปัดให้เขาเลือกเลยนะ เขาอ่ะเข้าใจการใช้งานได้ง่ายมากค่ะ มิงอ่ะแทบจะไม่ต้องสอนอะไรหลานมิงเลยนะคะ เขากดดูแป๊บๆเนี่ยเขาก็ทำเองได้แล้วค่ะ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของ Setting ค่ะ ก็จะมีการตั้งค่าความสว่าง Wi-Fi การตั้งปลุก การเปลี่ยนภาษา ก็ซึ่งแล้วแต่เราตั้งค่าเลยค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดค่ะ ระบบติดตามตำแหน่ง gps GLONASS เห็นตำแหน่งชัดเป๊ะเลยค่ะ ผู้ปกครองอย่างเรานะคะ ก็อุ่นใจแน่นอนค่ะ มีฟีเจอร์แจ้งเตือนนะคะ ถ้าเกิดลูกเราเนี่ยออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่เราตั้งเอาไว้ด้วยนะ และถ้ามีเหตุฉุกเฉินค่ะ เด็กๆสามารถกดปุ่ม เอส โอ เอส เพื่อขอความช่วยเหลือด่วนจากเราได้นะคะ โดยกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้เพื่อส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปยังผู้ปกครองค่ะ เขาเนี่ยจะติดต่อผู้ปกครองทันทีนะคะ พร้อมกับตำแหน่งปัจจุบันของนาฬิกาด้วยนะคะสำหรับมิงนะ มิงรู้สึกว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์อย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่าตัวมิงเองอะถึงจะไม่มีลูกนะ แต่ก็มิงมีหลานค่ะ แล้วการที่เราได้รู้ตำแหน่งของเขาเวลาที่เขาไปโรงเรียนหรือว่าข้างนอกเนี่ยทำให้เราอุ่นใจได้นะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์การที่มิงก็อยู่ในกลุ่มดูแลเอ่อหลานของมิงนะที่ใส่สมาร์ทวอทช์นะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเช็คได้ตลอดเวลานะคะ ว่าลูกเราหลานเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งดีมากๆนะ แล้วเขาเองนะคะก็ใช้งานง่ายค่ะ หลานมิ้งนะคือแบบแทบไม่ต้องสอนอะไรเลยนะคะ เขาก็จะเข้าใจของเขาเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยสะดวกภาษาอะไรนะคะ ก็สามารถเลือกภาษากดใช้ได้เลยนะสำหรับราคานะราคาตัวนี้อย่างที่บอกไปว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่น่ารักมากนะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะกำลังหานาฬิกาแบบนี้นะคะ ให้ลูกหรือว่าหลานอยู่นะคะ ก็ลองดูตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก และถ้าเกิดสนใจนะคะเดี๋ยวมินก็จะลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะ เอาไว้ใต้คลิปแล้วก็ช้อปปิ้ง YouTube เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็ขอบคุณแขกพิเศษนะคะ ก็คือหลานของมินเองนะที่มาช่วยมินถ่ายคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ